สวัสดีค่ะ เด็กๆระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งที่น่ารักทุกคน ครูบูมนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปฝึกท่องบทอาขยานกันค่ะ บทอาขยานที่นำมาฝากเด็กๆในวันนี้คือ บทอาขยานแมวเหมียว เด็กๆทุกคนรู้จักแมวอยู่แล้วใช่ไหมคะ เวลาส่งเสียงร้องแมวจะร้องว่าเมียวเมียวนั่นเอง เอ๊ะ แล้ววันนี้บทอาขยานที่คุณครูจะพาเด็กๆท่อง จะมีเสียงเมียวเมียวไหมนะ ไปดูกันค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้มีอยู่ทั้งหมด สาม ข้อนะคะ ข้อที่หนึ่ง เด็กๆต้องอ่านออกเสียงคำได้ถูกต้อง ข้อสอง บอกข้อคิดที่ได้จากการอ่านบทอาขยาน และข้อสาม สำคัญที่สุดเลย เด็กๆต้องท่องจำบทอาขยานแมวเหมียวได้ค่ะ ก่อนที่เราจะไปอ่านบทอาขยานแบบร้อยกอง เรามาอ่านแบบร้อยแก้วกันก่อนนะคะ เด็กๆฟังคุณครูอ่านก่อน แล้วค่อยมาฝึกอ่านตามทีหลังก็ได้ค่ะ บทอาขยานแมวเหมียว ผู้แต่งนายทัศน์ เปรียน แมวเอ๋ยแมวเหมียว รูปร่างประเปรียวเป็นนักหนา ร้องเรียกเหมียวเหมียวเดี๋ยวก็มา เคล้าแข้งเคล้าขาน่าเอ็นดู รู้จักเอารักเข้าต่อตั้ง ค่ำค่ำซ้ำนั่งระวังหนู ควรนับว่ามันกตัญญู พอดูอย่างไว้ใส่ใจเอ่ย เด็กๆคะ เด็กๆสามารถหยุดคลิป แล้วให้คุณพ่อคุณแม่ พาเด็กๆฝึกอ่านทีละบรรทัดอีกครั้ง หรือเด็กๆจะเลื่อนคลิปกลับไป เพื่อฟังคุณครูอ่านอีกครั้งก็ได้นะคะ แล้วเราจะไปอ่านแบบร้อยกองกันค่ะ เอาล่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว มาฝึกอ่านบทอาขยานกับคุณครูกันค่ะ บทอาขยาน แมวเหมียว แมวเอ๋ยแมวเหมียว รูปร่างประเปรียวเป็นนักหนา ร้องเรียกเมียวเหมียว เดี๋ยวก็มา เคล้าแข้งเคล้าขา น่าเอ็นดู รู้จักเอารักเข้าต่อตั้ง คำคำซ้ำนั่ง ระวังหนู ควรนับว่ามันกตัญญู พอดูอย่างไว้ ใส่ใจเอ่ย จบแล้วนะคะสำหรับบทอาขยานแมวเหมียว เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ สามารถท่องได้ไหมคะ จากเนื้อหาในบทอาขยานแมวเหมียวเมื่อสักครู่ เด็กๆจะเห็นว่า แมวเหมียวมีความกตัญญูต่อผู้ที่เลี้ยงดูใช่ไหมคะ ความกตัญญูของเจ้าแมวที่มีต่อเจ้าของก็คือ หนึ่ง รู้จักไล่จับหนู ซึ่งหนูมักจะมาอาศัยอยู่ในบ้านเราแล้วชอบกัดข้าวของเครื่องใช้ของเรา และอันดับที่สอง ความกตัญญูของแมวก็คือ ชอบเคล้าแข้งเคล้าขาเจ้าของ อยู่เป็นเพื่อนเจ้าของไม่ห่าง ทำให้เจ้าของไม่เหงานั่นเองค่ะ ก่อนจากกันวันนี้ คุณครูขอให้เด็กๆฝึกท่องบทอาขยานบ่อยๆ เด็กๆจะได้จำขึ้นใจนะคะ แล้วเปิดเทอม เราค่อยมาแข่งกันท่องบทอาขยานกันค่ะ วันนี้คุณครูขอลาเด็กๆไปก่อน ส่วนวันใหม่จะพามาอ่านบทอาขยานอะไรนั้น ไว้ติดตามนะคะ